โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกกำลังนั่งอยู่ในพัชราที่แท้จริง นี่ก็ยังเป็นสัตสังที่แท้จริง นั่นก็คือการเป็นเพื่อนของสัจจะ ที่นี่ลูกได้รับการเป็นเพื่อนของพ่อที่แท้จริง มันคือสิ่งนี้ที่จะพาลูกข้ามฟากไปได้ คำถามอะไรคือความแตกต่างระหว่างความเข้าใจที่ลูกมี และความเข้าใจที่ผู้คนอื่นๆมีตามบัญชีกรรม คำตอบ ผู้คนเชื่อว่าในการละเล่นของความสุขและความทุกข์นี้ พระเจ้าผู้ที่ให้ทั้งความสุขและความทุกข์ ในขณะที่ลูกๆนั้นรู้ว่านี่คือการละเล่นเกี่ยวกับบัญชีกรรมของแต่ละคน พ่อนั้นไม่เคยทำให้เกิดความทุกข์กับใคร ที่จริงแล้วท่านได้มาที่แสดงให้ลูกเห็นหนทางไปสู่ความสุข บาบาพูดว่าลูกๆ พ่อนั้นไม่เคยทำให้ใครไม่มีความสุข การไม่มีความสุขนั้นเป็นผลในการกระทำของตัวลูกเอง สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ซึมซับคุณธรรมของความอดทน และผ่านอุปสรรคของมายาทั้งหมด ในเวลาเมื่อภัยพิบัติมาและการโจมตีมากมายเกิดขึ้น ลูกจะต้องอยู่ในการจดจำของพ่อ และอดทนกับทุกสิ่ง ให้หารายได้ที่แท้จริง จุดที่สองจงมาเป็นคนผู้ที่มีสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัด และเป็นผู้ที่เข้าใจละครที่ถูกกำหนดนี้ไว้อย่างชัดเจน ทุกสิ่งในละครที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นี้ถูกกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นไม่มีคำถามเกิดขึ้น ให้ทำตามคำสั่งที่พ่อได้ให้กับลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นคงผู้ที่ยกระดับผู้อื่น และพร้อมกับการมาเป็นผู้ชนะ จงมาเป็นผู้พิชิตมายา ในปัจจุบันเวลามากมายกำลังถูกใช้ไปในการให้ประโยชน์กับตัวลูกเอง เดี๋ยวนี้จงมาเป็นคนผู้ที่ยกระดับคนอื่นๆ เช่นเดียวกับการมาเป็นผู้พิชิตมายา จงเป็นผู้ประทานสมบัติทั้งหลาย นั่นก็คือให้ใช้ทุกๆสมบัติ แบ่งปันและเพิ่มสมบัติแห่งความสุข พลังความรู้ และคุณธรรมของลูก ในขณะที่ให้ความร่วมมือ เมื่อลูกมีประสบการณ์กับสภาพของการเป็นผู้ประทานนั่นก็คือเมื่อลูกนั้นมาเป็นคนผู้ที่ยกระดับคนอื่นๆได้ลูกต่อมาก็จะได้รับสิทธิ์ในอาณาจักรของโลกหลายๆชาติ คติพจน์เพื่อที่จะมาเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลกจงอำลาจากความอ่อนแอทั้งหมดของลูกตลอดเวลาอัจฉะโอมชานติ